คลิปนี้ไกด์แพทย์อยากให้ท่านชมค่ะว่าถ่ายทำโดยท่านผอ.สำนักงานทท.สุรินทร์ที่เชิญชวนนักท่องเที่ยวจากกรุงเทพมาซื้อผ้าไหมสุรินทร์ค่ะ
มานำชมผ้าไหมและช็อปผ้าไหมเลยนะคะ
ครับ ครับมาถึงก็ช็อปแหลกลานเลยครับเนี่ย
รอบนี้มากี่ท่านคะ
รอบนี้มาทั้งหมด17ท่านครับ
แต่ว่าช็อปแบบคุณภาพเลยนะคะ
ใช่ครับผมก็เนี่ยครับสมาชิก พากันมาเนี่ย มาถึงปุ๊บไม่ฟังเสียงอะไรแล้วครับช็อปกันใหญ่เลยครับช็อปกระจายเลยไปเจอผ้าดีด้วย
ค่ะ อ๋อค่ะ
แล้วก็บอกว่าที่เนี่ยนะครับถ้ามาช็อปเนี่ยราคาไม่ต้องต่อเลย
ค่ะ
เพราะแม่ค้าเรียกราคาที่แบบยุติธรรมมาก
ค่ะนี่ก็ต้องเรียนอาจารย์ที่เป็นนักช็อปผ้าไหมนะคะมีผ้าไหมเป็นร้อยผืนเลยนะคะที่เป็นมากกว่าร้อยหรือเปล่าคะอาจารย์
ก็ไม่กล้านับเหมือนกันครับ
<laughs> ค่ะ นี่ดูชุดอาจารย์นะคะเรียกว่าผู้นำนักท่องเที่ยวมาจากกรุงเทพมหานครนะคะ มาจาก มาช้อปปิ้งผ้าไหมจังหวัดสุรินทร์นะคะเรียกว่าชุดอาจารย์นี่มีทุกแบบของเมืองสุรินทร์แล้วก็ได้อาจารย์ได้เล่าเรื่องราวของผ้าไหมสุรินทร์ให้กลุ่มนักท่องเที่ยวได้ทราบนะคะค่ะ
ครับ
อาจารย์มีอะไรพูดไหมคะตรงนี้
ก็อยากเชิญชวนให้ ทุกคนลองมาสัมผัสผ้าไหมสุรินทร์นะครับ
ค่ะ
ถ้าได้สัมผัสและได้นุ่งสัก 2-3 ครั้งเนี่ยนะครับ จะติดใจและจะลืมผ้าไหมจากที่อื่นเลย
ค่ะ
แล้วก็จะอยากนุ่งผ้าไหมตลอดเวลา
ขอบพระคุณค่ะแล้วก็วันนี้ก็มีโปรแกรมไปท่องเที่ยวชุมชนผ้าไหมหลายที่นะคะ
ครับ มีอีกหลายที่ครับ
แล้วพรุ่งนี้ก็จะไปกิจกรรม DIY ที่จังหวัดศรีสะเกษนะคะ
ที่ศรีสะเกษถูกต้องครับไปแสวผ้า
ค่ะ
พาคณะไปทำเวิร์กช็อป
ค่ะ เนี่ยค่ะอาจารย์ขออนุญาตอาจารย์ยืนตรงนี้นะคะจะได้เห็นผ้าชุดอาจารย์ ให้คนได้รักผ้าไหมสุรินทร์ได้เห็นบรรยากาศของความงดงามของผ้าไหมจังหวัดสุรินทร์นะคะนี่ก็คือตลาดผ้าไหมที่มีทุกวันเสาร์นะคะ
ครับ
ค่ะ
มาเที่ยวกันเยอะๆนะครับ
ค่ะ
ตลาดคึกคักมากเลยวันนี้อากาศดีด้วยนะครับแม้แดดจะแรงเนี่ย
ค่ะ
แต่ว่าอากาศไม่ร้อน
ค่ะ ค่ะ
เย็นสบายเลยครับ
ค่ะอาจารย์ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเดี๋ยวจะนำชมต่อไปว่านี่เป็นร้านแรกๆที่มาช็อปนะคะ
ใช่ครับ
อาจารย์เอื้อง ก็ชุดสวยนะคะ
ครับผม
เนี่ยเรามุ่งมาที่ตลาดผ้าไหมโดยเฉพาะเลยนะคะนักท่องเที่ยวจะมา
อ๋ออันนี้เขาจะมี
ซื้อได้ทุกวันเสาร์นะคะเป็นราคาที่อาจารย์บอกว่า
เจีย อ่า เจีย
เป็นราคาที่ชุมชนเอามาขายโดยตรงไม่ต้องต่อกันเลยนะคะเป็นราคาแบบขายจากชาวบ้านเลยค่ะเป็นไงคะชื่นชอบผ้าไหมกันไหมคะ ค่ะ นี่นะคะตั้งแต่เช้า ให้เวลาช้อปปิ้งผ้าไหม2 ชั่วโมงเต็มๆนะคะที่จะ ชมผ้าจากชุมชนคุณยายมาขายกันเองเลยนะคะ
เท่าไหร่คะเนี่ย
นี่พันผ้าไหมโฮใช่ไหมคะคุณยายเขาเรียกไหมอะไรล่ะยาย
ไหมบ้านเลยจ้ะ ไหมบ้าน
ไหมบ้านสุรินทร์
จ้ะคู่กัน คู่กันเอาคนละ 2,200จ้ะ คู่กัน
นี่ถ้าท่านไหนอยากจะมาซื้อผ้าไหมนะคะมาที่ตลาดเขียวนะคะเรามีผ้าไหมให้เลือกหลากหลายนะคะนี่ก็เป็นผ้าไหมอีกลายหนึ่งที่สวยอุ้ยแต่
อันนี้ผืนเท่าไหร่
หล่นละ นี่นักช็อปผ้าไหมก็ต้องมาที่ตลาดเขียวทุกวันเสาร์นะคะตั้งแต่6 โมงเช้าจนถึงบ่ายโมงบ่ายสองนะคะ นี่ก็เป็นกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ มานั่งดูผ้าโดยเฉพาะ
โอ้โหตอนนี้มาตลาดเขียวไม่ได้ดูผ้านะ
ได้ยังคะนี่กระเป๋าช้อปปิ้งสวยๆเลยนะคะได้ยังคะ <laughs> นี่ ค่ะ นี่กระเป๋าช้อปปิ้งจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะ วันนี้ช็อปให้เยอะๆเลยนะคะ <laughs> นี่ ต้องนุ่งผ้าไหมมาช้อปปิ้งที่ตลาดผ้าไหมสุรินทร์นะคะ ค่ะ นี่นะคะท่านไหนชื่นชอบลายไหมแบบไหนมีเป็นพันพันลายเลยนะคะ พื้นก็มีนะคะทั้ง ค่ะ เอาได้อะไรคะต้องถามพี่ต้องโชว์ผ้าไหมหน่อยนะคะวันนี้ได้ไหมสุรินทร์ไปกี่ผืนแล้วคะ ค่ะ ค่ะ
สวยตลอดกาล
ค่ะ
ได้ไปสองผืนแล้ว
ค่ะที่ใส่นี่ผ้าไหมสุรินทร์ด้วยไหมคะโอ้โหสวยนะคะ
แต่ว่าอันนี้เขาเรียกไหมน้อย
ค่ะ
เขาลบแดดนิดนึง
ค่ะ นี่กลุ่มรักผ้าไหม ค่ะ ค่ะเมื่อเช้าเราก็ค่ะเป็นไงบ้างคะ
ขอโทษค่ะผอ.
กัน
บางที เหมือนตอนนี้สติสตังค์ไม่ค่อยดีแล้ว
สตังค์มีเยอะช็อปได้ค่ะ
มีเยอะช็อปได้ขอบคุณ
ค่ะ
กำลังดูผืนนี้อยู่
อ๋อค่ะ
เขาต่อชายให้เขาเอาชายออกแต่ว่ามันจะเป็นรอย
ค่ะ นี่ต้อง เรียกว่ากลุ่มนี้มาช็อปกัน หลายแสนเลยนะคะตั้งแต่อาจารย์เสรี เป็นไงคะได้ซื้อกันเยอะไหมคะอาจารย์ ค่ะ นี่นะคะ ความคึกคักของตลาดผ้าไหมนะคะ ได้เยอะยังคะ อ๋อค่ะ เดี๋ยวช่วงกลางวันเดี๋ยวบ่ายเราจะมีอีกชุมชนหนึ่งนะคะ ค่ะ นุ่งแบบผ้าไหม ค่ะ ในโชว์ลายที่ซื้อหน่อยค่ะพี่ โอ้นี่ใช้ถุงการท่องเที่ยวนะคะถุงลดโลกร้อนนะคะมาช้อปปิ้งผ้าไหมสุรินทร์นะคะโอ้สวยเลยค่ะ เดี๋ยวต้องโชว์ตรงนี้พรีเซนเตอร์ผ้าไหมให้จังหวัดสุรินทร์เลยค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะไปช้อปปิ้งที่ศรีสะเกษต่ออีกนะคะ ขอบพระคุณค่ะ อันนี้เรียกว่าตลาดชุมชนแต่คนช็อปเป็นกลุ่ม high-end นะคะ
กว้างหลาหนึ่งอันนี้คือโบราณ
เนี่ยนักช็อป ของแท้นะคะ นี่นะคะเป็น
อันนี้เป็นสีเคมีหรือธรรมชาติ
เนี่ยค่ะอาจารย์เสรีนำนักท่องเที่ยวที่เป็นกลุ่มที่ชื่นชอบผ้าไหมโดยตรงนะคะมาช้อปปิ้ง ตลาดผ้าไหมและวิถีชุมชนที่จังหวัดสุรินทร์จังหวัดศรีสะเกษนะคะเรียกว่ามา 20 ท่านเนี่ยช็อป หลายแสนเลยนะคะขอบคุณค่ะ อาจารย์ได้กี่ผืนละคะ
เพิ่งจะได้ผืนหนึ่งครับเป็นผ้าอัมปรม
ค่ะ อ๋อค่ะ
ผืนไม้โบราณครับ
ค่ะ
อันนี้ก็แค่หลาเดียว อันนี้ก็หลาเดียว พี่หนิงติดงานครับรอบนี้ ครับ
อ่ะชมเพลินใช่ไหมคะ จบแล้วค่ะ ขอบคุณผอ.สำนักงานทท.จังหวัดสุรินทร์ค่ะ ที่ท่านได้ถ่ายทำบรรยากาศมาให้ชมค่ะ ก็สนใจก็มาเที่ยวสุรินทร์แล้วก็มาซื้อผ้าไหมสุรินทร์ที่ตลาดเขียวค่ะ6โมงเช้าถึงประมาณ 11โมงครึ่งของทุกวันเสาร์ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ